อ่าสวัสดีครับแม่ครูสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ หวัดดีสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็แม่ครูกลับมาหอนะคะ ก็
ครับผม
กำลังสิเตรียมตัวไปวัดสาสนุบลค่ะไปถวายทางปูนนำเนาะค่ะ
ค่ะ
เป็นปูนสองร้อยกระสอบ พร้อมกับอาหารการกินทางวัดวาอารามไปส่องเบิ่งเพิ่นมีหยังแด่ขาดเขินหยังแด่เนาะค่ะ เพราะว่าแม่ครูก็ยากหลายสิ่งหลายอย่าง สำหรับมื้อนี้นะคะ เอฟ ซี ที่เพิ่นอยากร่วมนำนะคะซื้ออาหารการกินหรือว่าทั้งปูนทั้งทรายนะคะ อยากซอยทางวัดนำนะคะ แม่ครูก็เอารายชื่อรายเสียงขึ้นให้ปู่เรียบร้อย แม่ครูก็สินำน้ำเนาะค่ะ น้ำ น้ำส่งไปก่อนแล้วล่ะค่ะ น้ำหาเอาไปห้าสิบแพ็ค
ครับผม
ให้ให้นาคน้อยจัดการให้ก่อน แล้วก็มื้อนี้แม่ครูก็สิไปหาเบิ่งอาหารการกินนำ เพราะว่าทีมงานเราก็ไปภาวนาอยู่หั้นเนาะค่ะ ห้าคน เดี๋ยวนี้มีห้าคน ก็ไปเฮ็ดเวียกซอยทางวัดนำนะคะ ก็มื้อนี้ปู่ก็สรุปให้นะคะ เรื่องอาหารการกินแม่นบ่แตงโม
ค่ะแม่ครู
ช่วงบ่ายก็สิมีสิบเจ็ดสิบเก้าเนาะ
ค่ะ
ผู้ละสิบเจ็ดบาท สิบเก้าบาท คันพออยากได้เฮ็ดได้สร้างเลาว่า
ค่ะ
สิบเจ็ด สิบเก้า สิบหกเนาะค่ะ แล้วจั่งใดก็จั่งให้ทางช่องเราสรุปให้นะคะ ว่าปู่ว่าจั่งใดแด่
ค่ะ
แม่ครูก็จำบ่ค่อยได้นะคะ
ค่ะ
ครับผม
แม่ครูก็มีอาการไอนะคะ คนก็ถามมาว่าเป็นแบบใดแม่ครูรักษาสุขภาพ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนนะคะ แม่ครูก็ไปรำกับอาจารย์สมจิตวังใดนั่นเนาะค่ะ มื้อวานมื้อก่อน สองสามมื้อน่ะค่ะ ไปทางบุรีรัมย์ก็ไปพ้อ เอฟ ซี เนาะค่ะ เอฟ ซี ปู่ตาหลายเนาะค่ะ ทั่วโลก ทั่ว
ค่ะ
ทั่วจังหวัดแม่ครูไปจั่งซั้น หนองหานก็หลายเนาะค่ะ มื้อนั้นไปหนองหานเพิ่นก็โอ๊ย ได้มีโอกาสมาบ้านแม่ครูบ่ได้มาจั่งซี้นะ หนองหานอยู่ใกล้ใกล้บ้านเราเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ดอนบากแม่นบ่
บ้านไอ้บ้านหนองลาดครับ
ทาง เออ เออ หนองลาด หนองลาดแล้วก็
ครับตำบลหนองเม็ก
เอ่อ ทางหนองเม็กนั่นล่ะค่ะโอ๊ย
ครับผม
แฟนเพลงคับคั่งนะคะ ทาง
อา
ให้ว่าเพิ่นก็ให้กำลังแรงใจหมอลำ วงใหญ่ของแก่นนครค่ะ
ค่ะ
ก็ไปรับเชิญนะคะ กับอาจารย์สมจิตค่ะ ก็งานราบรื่นดี เพราะว่าอาจารย์สมจิตเลาก็บ่ค่อยสบายค่ะ งานก็ออกหลาย แม้แต่แม่ครูขนาดว่าแข็งแรงแข็งแรงออกไปจั่งซั้นก็อากาศเปลี่ยนนะคะ ก็มีไอ มีไข้ มีมื้อนี้เสียงออก มื้อวานเสียงบ่ออกค่ะ ก็เลยได้พักฟื้นแหน่ ก็ไปฉีดหวานฉีดยาเรียบร้อย ปู่ก็ให้ค่าหวานค่ายาเรียบร้อย มื้อวานสิบเจ็ด
ค่ะ
สิบเก้า ยิ้มเอ้ยยังว่า
ครับผม
บ่เป็น โอ้ ไคดอกปู่ให้ อั่น เล็กส่วงแหม
ค่ะ
ได้ ได้ค่ายาเลยไข้ขึ้น
อืม
ค่ะ
ค่ะ ก็ยังดีอันนี้ก็คือให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
แนวทางในการเสี่ยงโชคแล้วก็การสร้างบุญเนาะค่ะ การสร้างบุญก็เราค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไป แม่ครูก็สร้างไปเรื่อยเรื่อยนะคะ ให้ว่าเก็บเล็มไปล่ะ เทิงได้โชคนำปู่แหน่ แล้วก็ปู่ให้เป็นแนวทางจั่งซี้น่ะค่ะ เราก็หยิบจับไปลองเบิ่งจั่งซี้มันก็ได้เนาะ
ครับผม
ได้ค่าอาหารการกินแล้วก็หวยรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งเมษานี่ค่ะ ปู่ก็เว้าบ่ทันเว้าหลาย เลาให้เป็นปัญหายิ้มจั่งจั่งถ่ายรูปให้เพิ่นเบิ่งเด้อเลาเขียน
ค่ะ
เลาว่ารถคันนี้อิหยังก็เครื่องบิน เลาเว้ากับสมบังอรเนาะ เพิ่นอยู่นอร์เวย์เนาะ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นก็ทำบุญมาตลอดล่ะ อั่น สมบังอรหรือว่าอรอนงค์น่ะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นก็เลยอยากฟังเสียงปู่นะ ปู่เลยว่านางสมบังอรอยากมาหาพ่อบ่ แต่ว่างวดนี้คันคันสิมาวันที่หนึ่งเด้อ รถ อั่น อั่น อิหยังก็เครื่องบิน
เครื่องบินเก่า
คันสุดท้าย
ค่ะ
ร้างร้างร้างเป็นร้างผู้ใดสิกล้าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย แม้แต่พ่อก็บ่กล้าขี่ว่าซั้น
อืม
แต่ว่าสมบังอรนี่จักสิกล้าขี่บ่กล้าขี่ เขียดบักแอก็บ่กล้าขึ้นว่าซั้น
อืม
เพราะว่ามันร้างว่าซั้น จักสิตกกลางทางรึมันสิเป็นจั่งใดปู่เลาเลยว่าจั่งซี้น่ะ เลาเลยว่าพ่อบอกเป็นตัวเลขก็บ่ได้มันมันยากเลาเลยเขียนเอาแหม
ค่ะ
อืม
เขียนเอาเป็นภา เป็นเลขไทยติพ่อ
เลขไทยครับ
ค่ะ
เป็นเลขไทย ค่ะ แต่ว่าแม่ครูก็บ่ทันเบิ่งอยู่ จักเขียนเลาเขียนสามตัวบ่แม่นบ่
ครับ
ค่ะ สามตัวค่ะ
แต่ว่าให้เดาเอาเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ค่ะ เพราะว่าตัวหนังสือขาดเครื่องเก่าหลาย
ค่ะจั่งรอ เลาว่าเคียงเก่าหลายว่าซั้น แต่ว่าปู่ว่าคันผู้ใดกล้าขี่นี่ก็รอด จักสิรอดบ่รอดล่ะไปเลาว่า มันเบิ่งยากแล้วแต่ปู่ก็เบิ่งยากมันขาดครึ่งขาดกลางเลาว่า
ค่ะ
นี่นี่ล่ะปัญหาเพิ่นอีกเดะบัดนี้
อืม
เครื่องบิน
อืม เครื่องบิน
เครื่องบินเที่ยวสุดท้าย
เที่ยวสุดท้าย
ค่ะ
เที่ยวสุดท้ายแล้วตัวหนังสือก็เก่าให้ว่าร้างจนบ่มีไผอยากขี่อยากบายบ่มีไผกล้าขึ้นว่าเถาะไป แต่ว่าขึ้นแล้วรึแม่นเราสิได้โชคก็บ่จักดอก แต่ว่าเราย้านแหม
ค่ะ
ครับ <chuckles>
เพราะว่าเราหมดแล้ว <laughs> เราหมดงบสิต่อสู้น่ะค่ะ
ครับ
แต่ว่าแม่ครูก็ให้กำลังแรงใจเด้อค่ะ ซุผู้ซุคน สู้ต่อไปนะคะ ชีวิตมีการพลาดพลั้ง ชีวิตมีการต่อสู้นั่นล่ะ ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เอ้า คืองามแท้แตงโมมันอิหยัง โอ
เลขอั่นเครื่องบินปู่จ้ะ
เออเลข้ไทย
โอ้เลขเครื่องบินเลา
ค่ะ <chuckles>
ยิ้มตีเป็นตัวใดบ่
อืม
มีเลขสี่เลขหกเลขหนึ่งแม่นบ่
ครับ
<chuckles>
<chuckles>
สี่หกหนึ่งบ่
อือฮึ
รึรึสิสิตีเป็นหยัง เพราะว่ามันเบิ่งมันงงเนาะ
ค่ะ
ครับ
เก่าหลาย
จักแม่นอิหยังเลาบุ รถเก่าเลาเลาเขียนตัวหนังสือไทย
อืม
อันนี้ก็เป็นเลขหนึ่งแม่นบ่
ครับ ครับ
แม่นอยู่ดอก รึสิเป็นเลขเก้าซะ หกเก้าติ
ตัวกลางเก้าเดะเนาะ
เออ หนึ่งหก
ค่ะเพราะว่าตอน
หนึ่ง รึสิเป็นสี่หกเก้า
สี่สี่สี่หกเก้า ครับ แม่น
สี่หกเก้ารึแม่นอิหยังนี่ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิเอาให้เบิ่งในจอเนาะค่ะ
ครับ <chuckles>
ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าบอกกันบ่ได้แล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นสิไปตีส่งเข้า LINE เลยเด้อ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าสิได้เอาลงกลุ่มให้เพิ่นเบิ่งนะคะเหือแตงโมลงก็ได้
เดี๋ยวดูในจอเอา
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่ามีแปลกแปลกแม่ครูก็เลยอยากมาเว้าสู่ฟัง ห่าลางเทื่อปู่ก็เลยว่าลูกหลานหมดหลาย แต่เพิ่นก็เคยให้มาแล้วค่ะ เพิ่นก็เคยให้ชีวิตใหม่แม่ครูมาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ เพิ่นก็ว่ายามมีหมดมันก็หมดคักอีหลีหมดจนบ่เหลือ แต่ว่ายามได้มาได้มาแบบปาฏิหาริย์
ครับ
ได้ แต่ว่าเราเราก็จนท้อถอยพู้นล่ะเว้าก็ไว้เว้าเนาะ
ค่ะ
ท้อถอยน้อยใจเจ้าของพู้นล่ะว่ามันหมดคัก ห่าเที่ยเราหวังหลายนะเราหวังหลายเราก็เลยเก็บหลายจั่งซี้ ห่าลางเที่ยเราก็เป็นเราก็อย่าเต็มที่หลายเนาะค่ะงวดนี้ก็ฟังเบิ่งก่อน
ค่ะ
ค่ะแม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทางสำหรับตัวเลขต่อเบอร์เดี๋ยวแม่ครูสิสรุปให้มันมีสามสิบเอ็ดอยู่แม่นบ่เดือนนี้
ค่ะ
ครับผม
ค่ะวันที่สามสิบเอ็ดสิเอาตัวเลขของเสี่ยจวนของแม่ครูเด้อค่ะเด้อที่เข้าทุกงวดของเสี่ยจวนเข้าทั้งสองแม่นบ่
ครับ เขาแม่นครับ
แล้วของแม่ครูก็เข้าเข้าเข้าว่ามันเข้างวดก่อนก็เข้าของแม่ครูเข้าบนล่าง
ครับของแม่ของแม่ครูงวดนี้เข้าหลักสิบเนาะครับเนาะ
เออ แต่ว่างวดนี้ก็เข้าแต่ว่าแม่ครูก็สิให้หลักมาทันอยู่ดอกค่ะบ่บ่ต้องใจร้อน
ครับ ของเสี่ยจวนเข้าบนเข้าล่าง
ค่ะวันที่สามสิบเอ็ดนะคะสิไป
ครับ
สิไปรำถวายคือเก่าวัดป่าบ้านมืดนะคะไปหาปู่ลีคือเก่า
ครับ ความ ความฝันนี่ยังบ่ได้เว้าแม่นบ่ครับ
เออ เอาเว้าความฝันซะบัดนี้นั่นซะคันยิ้มบ่เว้ามาก็สิบ่เว้าเด้คือมื้อวานนี่แม่ครูไปหาหมอมาบัดนี้ฉีดยาฉีดหยังแล้วก็สิแม่นง่วงก็เลยหลับเนาะ
ครับ <chuckles> ครับผม ครับผม
หลับไปก็เลยเห็นผู้หญิงคนที่เพิ่นเพิ่งตายตายปีกายนี่ล่ะ
ค่ะ
แม่ครูก็รู้จักว่าเพิ่นตายเดะแต่เพิ่นก็ยิ้มแจ่มใสอยู่นั่งคือนั่งกินของแล้วเป็นจุดไผจุดมัน
อืม ครับ
นั่งอยู่แม่ครูก็เลยว่าเออได้กินนำหมู่อยู่ติแม่ครูเลยถามเพิ่นก็ยิ้มใส่บอกเลขแด่บอกเลขเป็นบ่คันบอกเลขถูกสิเฮ็ดสิส่งบุญไปหาเพิ่นก็เลยยิ้ม
ครับ
เพิ่นก็เลยได้ได้ว่าซั้นว่าตัวใดล่ะ
อื ม
หกแปด
ไอ้ผู้ฝันเห็นนี่เพิ่นเสียชีวิตไปแม่ครู
เสียแล้ว
โอ้ เสียชีวิตแล้ว
ปีกายนี่
อืม ฝันเห็น หกแปด
เออนี่ล่ะเพิ่นบอกเพิ่นบอกมาหกแปดจักสิคิวบ่คิวอันนี้คือความฝันอัน
ครับ คือความฝันเนาะครับ
เออคือความฝันว่าไปไปเห็นผู้เพิ่นตายแล้วแหม
ครับ
ตายแล้วก็เลยเพิ่นนั่งกินของคือกินเป็นจักกินหยังแต่แม่ครูบ่เห็นอาหารเพิ่นดอกแต่ว่าเป็นกินน่ะนะ
ครับ
เพิ่นนั่งกินอยู่แล้วเป็นเป็นจุ่มไผจุ่มมันเดะบ่บ่กินนำกันเดะเลาก็นั่งอยู่ผู้เดียวล่ะแต่ว่าหน้าตาผู้นั้นบ่เศร้าหมองแสดงว่าเพิ่นสิได้รับส่วนบุญอยู่
ครับ
เพิ่นได้รับส่วนบุญอยู่แม่ครูเลยว่าบอกเลขได้เป็นหยังบอกเลขเป็นบ่เพิ่นก็เลยว่าได้ว่าซั้นได้ก็บอกแหน่คัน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 ถูกงวดนี้สิส่งบุญไปหาสิเฮ็ดบุญให้แม่ครูว่าจั่งซี้เนาะสิเฮ็ดบุญให้แม่ครูว่า
อืม ครับ
หกแปดว่าซั้นร้องขึ้นมาตัวเดียวโคโลแม่ครูก็ตื่นเลย
ตัวเดียวอืม ตัวเดียวเลย
แม่ครูก็ลุกมาเขียนไว้แต่มื้อคืนนี่ล่ะ
ครับผม
นี่ล่ะแต่ว่าอันนี้ก็คือความฝันเนาะค่ะจักสิคิวบ่คิว
ครับ
แต่เราก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะมีตัวเดียวแต่ว่าคันมันบ่คิวก็คือเก้าแปด
อืม
เพราะมันหกแปดเดะเป็นเก้าแปดก็ได้แม่นบ่
ครับผม ครับ
หกแปดหรือ เก้าแปดจั่งซี้ เพราะว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกันเนาะยิ้มเนาะ
อืม ครับหกแปดเก้า
ครับ
เขียนเก้าแปดไว้นำแหน่
แปด ครับ
ครับ
เอออันอันนี้ก็
ครับผม
ก็เรา เราห่าลางเที่ยปู่เลาอาจจะให้ความฝันเนาะ
แม่นครับ
ห่าเที่ยคันได้อีหลีแม่ครูก็สิเฮ็ดบุญหาเพิ่น สิเราก็สิส่งบุญธรรมดานี่ล่ะก็คือการว่า
ครับ ครับ
เออ เฮ็ดบุญให้เพิ่นผู้ล่วงลับดับขันธ์ไปนางนี้ชื่อนี้แม่ครูจำได้อยู่
ครับ ถวายสังฆทานให้เนาะครับ
แม่ถวาย ค่ะ ถวายเป็นเครื่องสังฆทาน
ครับ
เฮ็ดบุญเราก็เฮ็ดแห่ต้นเงินต้นคำ รำถวายคือเก่าเราสร้างนั่นล่ะ แม่นบ่ล่ะ
ครับ
นี่ล่ะ ก็ ก็ ก็มีเรื่องนี้ล่ะที่เว้าสู่ฟัง ว่าหั้นถามปู่ว่าสิให้เว้าบ่ ก็เลยบ่ถาม ก็เลยเอา
ค่ะ
ครับ
เว้าโลด เพราะว่าเห็นมันออกมื้อนี้ก็เลยว่า
ค่ะ มันออกหลายรอบ
เพราะว่าแม่ครูไปเขียน หั้นแม่นแม่ครูลงเฟซตั้งแต่มื้อเช้านี้เด้อ ลงในกลุ่มเขาเจ้าได้หลาย
อืม หก
เพราะแม่ครูไปลงอันนั้นไว้
หกแปด นี่บ่ครับ
เออ ไป ไปสั่งลอตเตอรี่ไว้ก่อนน่ะ
อื ม
สามสิบใบ หกแปดแปดหก
อืม
โทรสั่งเขามื้อเช้านี้แหม
ครับผม
ออกบ่ออกก็มันเราฝันเนาะแต่เราก็ต้องเสี่ยงไว้
ครับผม ห่าลางเที่ยแม่ครูก็ฝันตรง ๆ เลยครับ
แม่นฝันงวดก่อนจำได้บ่ซั้นยิ้มสองสามงวดแล้วเดะ
ครับ
ตั้งแต่ครู ครูฝันแม่นน่ะนะ
ครับผม
แต่ว่าอันนี้บ่ฝันโดนแล้ว ก็ลองเบิ่ง ก็ลองลองเบิ่งเนาะค่ะ
ครับผม
หกแปด
หาปู่เขามาให้ทางนี้เนาะ
แม่น พอดีกลับ กลับจากไปรำนี่ล่ะ แม่ครูไปซื้อยา <coughs> เอา
ครับผม
เอาเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ครับ
อ่า ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานซุผู้ซุคนค่ะ
ครับสาธุครับ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ แอด สวัสดีครับ แอดยิมกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ทั้งช่อง ครับมื้อนี้เนาะครับก็เป็นมื้อวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแม่ครู่ก็ได้กลับมาจากอ่าคอนเสิร์ตหรือว่างานหมอลำนะครับแม่ครู่ก็พาขึ้นหอ นะครับขึ้นหอครับอ่าเอาปัจจัยของ เอฟ ซี ที่รวมบุญมาครับขึ้นถวายปู่ให้แอดยิมก็ถวายให้แล้วนะครับเด้อ ครับให้สุขๆมันๆนำกันครับสำหรับแนวทางมื้อนี้เนาะครับอ่าค่ากับข้าวกับน้ำ ค่าก๋วยเตี๋ยวเนาะครับเนาะอ่าค่าก๋วยเตี๋ยวครับของมื้อนี้นะครับเด้อครับของมื้อนี้หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดเอ่อหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เก้าเก้าเจ็ด แปดเก้านะครับอืมครับผม ครับปู่ให้อ่าช่วงบ่ายสามนะครับส่วนบ่ายสามบ่ว่าจะให้เจเปิ้ลหรือว่าให้แตงโมอ่าให้แอดยิมอ่ากับเก้าเก้าเจ็ด แปดเก้าแล้วก็สิบเอ่อสิบเจ็ดเนาะครับเนาะอ่าครับผมสำหรับค่ากับข้าวกับน้ำค่าก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้ ครับเอาละครับฮอดก้อยเด็กนะครับเด้อ ครับผมสำหรับก็เอาแนวทางนะครับแนวทาง ครับอ่า ความฝันของแม่ครูนะครับอ่าแม่ครูฝันว่าอ่าฝันเห็นอ่าไทบ้านเดียวกันนี่แหละเนาะครับอ่าเพิ่นเสียชีวิตแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นมาเข้าฝัน ครับมาบอกตัวเดียวแฉนๆเนาะครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นอ่าอยากได้อ่า สังฆทานหรือว่าหยังไงละอ่าคันได้โชคแม่ครูสิเฮ็ด อ่าถวายสังฆทานให้ครับบอกตัวเดียวเน้นๆก็คือหกแปดตัวเดียวกับกันไว้เก้าแปดนำนะครับเด้อครับเฮาก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมครับทั้งช่องเป็นแชร์แนวทางอันนี้เป็นแชร์ความฝันนะครับอืม อ่าแม่ครูฝันเห็นคนตายเนาะครับมาบอกอ่าตัวเดียวเน้นๆเนาะครับก็หกแปดเนาะครับเม็ดเดียวเน้นๆอ่าหกแปดเก้าแปดก็เป็นตัวเดียวกันครับ เอฟ ซี ก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมครับสำหรับคลิปนี้แอดยิ้มกราบขอสวัสดีครับ